สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลถุงทองจอมซ่า
ตัดตั้งแต่ยอนตอนไหน
นะวันนี้ก็จะทำอาหาร ต้มมาม่า นะครับ ใส่ผักใส่ไข่ แต่ดันมีแมงเม่าเป็นของแถม นะครับ อย่าไปเป็นดราม่านะครับ อย่าไปเป็นดราม่าลุงป้าแกเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นมาม่านะทานง่ายๆ แต่ตอนนี้แต่แมงเม่าอ่ะป้าไม่ได้เตรียมให้นะครับแต่ไม่รู้มันมาเอง เที่ยวตักแต่มาม่านี่ไอเที่ยวตักแต่แมงเม่านี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก นะครับ นั่นตักอีกตัวนึงมันก็ยังตกอีกอ่ะ เนี่ยตักแต่แมงเม่า แม่นน่านหอนเด้ สร้างแมงเม่าแห้ง เดี๋ยวผมเอาฝาหม้อมาปิดก่อน นี่ต้องเอาฝาหม้อปิดไปเลย แมงไม่ให้แมงมันลง ปิดฝาหม้อไว้ไม่ให้แมงมันลง นะครับ นะก็อย่าไปเป็นดราม่านะครับนะอย่าไปเป็นดราม่า นะไม่เกี่ยวกับลุงป้าพอดีลุงป้าเตรียมให้ผมอยากทาน นะไข่มีอยู่นะจะเจียวไข่จะทอดไข่ก็ได้เตาแก๊สก็มีละ นะ ทอดไข่เจียวไข่กินก็ได้ แต่ว่าอยากกินมาม่า นะวันนี้อยากกินมาม่าซดน้ำร้อนๆ นะ พอฟื้นแกก็อยากจะทานมาม่าด้วยวันนี้ นะครับ นี่ทำแบบเป็นพ่อครัวแบบ มาม่าใส่ไข่ใส่ผักเลยวันนี้ นี่ผักเรานะฮะนี่ผักเรา เรามีผัก นะครับ ตอนนี้รอให้น้ำเดือดก่อนนะฮะ FC หลบแมงเม่าก่อนครับ นะครับ เดี๋ยวไป ดูน้ำก่อนนะ น้ำร้อนหรือยัง แมงเม่าก็เยอะซะเหลือเกิน น้ำเดือดแล้วนะฮะ เราก็จะใส่มาม่าลงไปก่อน รีแก๊สก่อน รีแก๊สนิดนึง ต้มมาม่าใส่แมงเม่าพี่น้องเอ้ยผักกระดอบาดนี่
เอายังถ่ายยังเนี่ย
นะครับ ถ่ายแล้วครับต้มมาม่า
ทำไมไม่เงียบเลย
มาครับมา ยังทัน
มาไหน
นี่แหละกำลังทำ
อย่าบอกนะว่ามาถ่ายเลย
ถ่ายตรงนี้แหละครับ ตรงครัวเราเลยนะฮะถ่ายตรงครัว นะครับ
นี่
เครื่องปรุงนะฮะข้าวโพดละสวง
มาดูผู้ชาย ถอดเสื้อ
ล่อแมงเม่าครับ
ทำอะไร ฮะ ถอดเสื้อล่อแมงเม่า
ถอดเสื้อล่อแมงเม่า ครับแมงเม่าก่ออกก่อหัวใจฮะ
แต่อันนี้เราต้องเซ็นเซอร์ก่อนนะ
ครับไม่โดนครับไม่โดนครับ
ไม่โดนแต่ว่ามันต้องเซ็นเซอร์นะ
ย่าไปเซ็นเซอร์ครับคลิปนี้คลิปแสนครับคลิปแสน
แพ็ค โอ้ มาดูซิกแพค ถ่ายเบื้องหลัง
ครับ
ใช่ ซิกแพคนะครับ อย่ามาม่านะครับ
ครับ ถ้ามาม่าอยู่นี่ครับมาเอาฮะ
คือเรามันต้องสองมุมสิ
ครับ
คนละมุมใครอยากดูมุม
คนละมุมครับ
ด้านซ้ายก็ดูช่องชัยชาแนล
นี่ครับ
มุมด้านขวาต้อง
มาม่าครับ มาม่าแล้วนะครับนะ
มาม่า
มาม่ามีแมงเม่าด้วยอ้าวร้อนครับผมเอาฝาปิดหม้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน โอ้ย
นะครับแมงเม่าก็บินลงเรื่อยๆแมงเม่าก็มีพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ปลงปงเปง เอาแมงเม่า เรากินแมงเม่า
เต็มเลยบาทนี่แมงเม่าบาทนี่
กินมาม่าใส่แมงเม่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแบบมามีแต่แมงเม่าลงบาทนี่
กินได้ไหมกินได้
ได้ครับมันกินได้
ขนาดเราเคยเป็นเด็กวัดนี่ข้าวแห้งเรายังเอามาต้มใหม่เนาะ
ใช่เรายังเอานั่นเป็นนั่นเลย ใช่ นะครับ
เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์นะครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปด้วยนะฮะ
ใส่ไข่แล้วตอนนี้น่ะมันลงไปหมดแล้วแมงเม่านั่น
ครับแมงเม่าเต็มเลยตอนนี้นะครับลุงจิมต้องอยู่ไกลๆผมแล้วล่ะ
โอ้โหกินยังไงโอ้โหแมงเม่า
นะเพราะไฟมันลุงจิมอยู่รอบแมงเม่าผมเต็มเลยตอนนี้
โอ้ ต้องถอยแล้ว
อาหารตัวนี้
พ่อมาดูแมงเม่าพ่อ
โอ้ยเต็มเลยบาทนี่
ลงกระทะหมดแล้ว ทำไงอ่ะพ่อ
ทอดไปเลย
หยิบออกแล้วครับ
ฮะ
ทอดไปเลย
ทอดใส่เลย
ทอดใส่เลยอ่ะ
พ่อบ่ห่ามเลย
นี่ใส่ไข่ลงไป1 ฟองครับ ตั้งไว้บนนี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยเก็บ
โอ้โห โอ้โห
2 ฟอง ครับ
สวัสดีจ้า
3 ฟอง
เอา
คุณได้
นะครับ4 ฟอง
อืม
อัดครับบำรุงครับ
บำรุงไข่
5 ฟองครับ
ทำไงเนาะตอนนี้เนาะคือบำรุงคักแต่บัดนี้
6 ฟองครับ
โอ้
โดดเป็นโดดไม่ต้องตีแตกด้วยนะฮะใส่เป็นลูกเลย
ไม่ต้องตีแต่อีก
ครับครับแมงเม่ากับแกมครับ
จวดๆเลย
ครับ
เอา
ครับ
บำรุงเป็นบำรุงเลย
ครับทั้งไข่ทั้งแมงเม่าฮะ ยังไม่พอยังไม่เพิ่มผักเพิ่มพลังอีกนะครับ เพิ่มผักอีกหน่อยนะครับ นะ นี่ครับแมงเม่าครับแมงเม่ากับผักกับแมงเม่าอยู่ด้วยกันแบบนี้
มัน
โอ้พี่น้องไอ้คักทำมือ โคตรแมงเม่าครับ โอ้ ใส่ทุบผักบุ้งอยู่บ่ป๋า ผักบุ้ง
โอ้แจ๋วเลยแหละ
บ่หักครึ่งแล้วเนาะ
สุดยอดเลยโอ้โหเอาลงทุกอย่างเลยครับ
ครับนี่เม็ด
ตอนนี้แมงเม่าลงไปประมาณ20ตัวแล้ว
เอาว่าร่วมมิตรร่วมมิตร
โอ้โห
เพิ่มโปรตีนครับเพิ่มไข่พอ
เดี๋ยวผมต้องปิดไฟแล้วครับ
ครับ
ผมต้องปิดไฟแล้วนี่
นี่ครับ คืออิ่มแน่นอนครับเพราะมันมีแมงเม่าด้วย
อิ่มแน่แล้วก็นอน
อิ่มแล้วนอนครับ ปีกแมงเม่าเต็มครับผัก ปัดออกหน่อยนะครับปีกมัน
หรือเราจะเอาข้าวปุ้นใส่อีกไหม
โอ้ไม่เป็นไรแล้วมั้งครับนี่ก็เต็มกระทะแล้วครับ
จะกินได้ไหมเมื่อกี้ได้เห็นถ่ายคลิปน่ะลืมอัดบอก
ครับ
นั่นแหละเห็นไหม
เลยมารีเพย์ใหม่ครับ
ไม่นั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ ช็อตเด็ดครับ
<laughs> มันต้องพร้อมกัน พ่อพื้นเอามาถ่ายไหม
นะครับ
เอามาถ่ายไหม
เอาท้ายเครื่องนั่นก็พอแหละ
โอ้
เดี๋ยวมันสิญาติหัวแสน
ไม่ได้ตากไม่ได้ใส่
เดี๋ยวมันสิญาติหัว
อ่ะ
เออ
เสียน
พี่ผงพี่ผงพี่ป่นพี่ชัยหรือเราไปปรุงเอง
เดี๋ยวใส่เราใส่ข้างนอกใส่ข้างนอกครับ
เออใครชอบเผ็ดไม่เผ็ดเนาะ
ใช่ครับ
อีตาฟื้นน่ะชอบเผ็ดอ่ะ
นะ
อีตาฟื้นมาชิมไหม
โอ้ย
อันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องนะครับเดี๋ยวใส่ต่างหาก
อย่าไปใส่
เครื่องปรุงใส่ต่างหาก
เติมเอา
อ๋อเติมใครเติมเรา
ใช่ ใช่ใช่พี่โปนก็มีพี่โปนก็มีข้าวคั่วก็มีนะป๋า
กูไม่ชอบดิ โอ้
ข้าวคั่วก็มีครับ
แจ๋ว
ใส่เข้าไปเลย
ข้าวคั่วก็มี
ใช่ใช่
อยู่ประเทศลาวข้าวคั่วเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
นั่น ข้าวคั่วคือข้าวผัด
โอ้ข้าวผัด
ใช่
งานเข้าเลย
สั่งข้าวคั่วนะ ใส่ไข่เจียวเด้อหยังเนาะสั่งข้าวคั่วมาใส่ไข่เจียว
เราจะปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ให้มันอบนะฮะแมงเม่ามันลงไม่ให้อะไร
ปิดไว้ โอ้
FC เต็มตัวผมแล้วเนี่ย
รอก่อนรอก่อน รอก่อนโอ้
นะฮะ
พอนี่ต้องไปไว้ข้างๆ
นะครับ
กลัวทั้งปีกเลยได้กินเดี๋ยวถ้าปีก
ที่นอนดีกว่า
นะ
มันหล่นออกมาแล้วนะนี่
ครับ
ปีกมันหล่นออกมา
ดูนะครับแป๊บๆนี่นะฮะโอ้โห
พ่อมีข้าวปุ้นอยู่แล้วพ่อต้องหุงไหมนี่ เอาผักอีกไหมใส่
เต็มแล้วครับป๋า
นี่
เต็มกระทะแล้วนะ
ผักแบบไหนอ่ะ
มันเต็มกระทะแล้วว่ามืออื่นเศร้าคุณเหรอ
มา
กินบ่เบิดดอก
มืออื่นเศร้าดิ
กินนอกไหมล่ะ ทำหุงไว้ให้มัน
นะครับ FC
ไอ้นี่จำมาหูสดเลยนี่
ก็
อันนี้ไม่กินดิบนะ
นะเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดหม้อ
เอาพ่อผมมอบให้พ่อ
ปิดครับ ตอนนี้เราจะยกลงไปแล้วนะครับยกลงไปข้างล่าง
พ่อ ผมมอบให้พ่อเนี่ยพ่อชอบกินผักอ่ะ
นี่ไหนพ่อ
บำรุงผักบำรุง
ครับเราจะยกลงไปก่อนนะครับ
นี่นะครับ
ผักวันนี้แหละ
ต้องจับดีๆนะ FC นะเพราะมันมีเท่านี้ครับ
เป็นผักสลัดนะครับ
นะครับมาแล้วนะครับนะมาม่าใส่แมงเม่านะฮะ
พอดี
มีหนึ่งเดียวครับ
เป็น แมงเม่า
อันไหนที่ไม่กินเอาให้น้องหมาคะ
นะครับมันกำลังจะเสียแล้ว
สงสัยได้ยินบ่สงสัยได้หนึ่งมื้ออื่นเขา
เรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาไข่นี่ไปเก็บไว้ก่อน
แมงเม่า แมงเม่า แมง
มันแมงเม่ามันเยอะ
น้องนินมาเร็ว
นะ FC เสร็จแล้วนะครับ
แมงเม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
แมงเม่าแมงเม่าแมงเม่า
นี่ครับ
ลงไว้นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่ง
แมงเม่าจริงๆเลย
มาม่ามีแมงเม่าพี่น้องเอ้ยหลายกระดอกกระเดีย
รอ นั่งรอแม่ก่อน
นะครับ
นั่งรอก่อนนั่งลง
ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะ
รอรอรอ
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
มนต้องแยกกันไหนก็กัดกันเลย
นะเสร็จแล้วนะครับเนาะ
จะพึ่งดีกว่า
มาม่าใส่แมงเม่าโอ้โห
ไม่งั้นเขากัด
พี่น้องเอ้ย
นั่ง
กัน
นะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้
ลงนั่งลง
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจชมคลิปให้นะครับนะหนุ่มบ้านทุ่ง นะครับอยู่กินแบบง่ายๆนะครับนี่แหละ
บ้านทุ่ง
นี่หนู
นะ
ทุ่งนาแห่ง
นี่
ทุ่ง
นี้คงร้างไปอีก
นินมานี่มานี่
ไปอีกนา
นาน
น
มานี่ลูก
ยังพ่อต่อไหมพ่อ
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
อย่าแย่งคามือนั่ง นั่งรอนั่งรอแม่
เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า
ตาคันไทยแล้วเศร้า
บักนิกนิรนามบ่
น้องเนนมา
ทุ่งนาที่ร้าง
เร็ว
ก็เหลือแต่ฟาง รวงข้าว
ครับเก็บแมงเม่าครับ
ยังอยู่พ่อ
มันเยอะนะครับ
โอ้ย
นะ FC ก็ประมาณนี้นะครับนะก็
ใจ ขอหน่อยพ่อท่อนหนึ่งร้องเพลงหน่อย
ฝากไปชมคลิปให้ด้วยนะครับทุกท่าน
ใจจะเก็บยังเมาเลย
นะฝากไปชมคลิปให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ
แหม พ่อไม่คิดถึงคนทางบ้านหรอพ่อ